เราจะ ก๋วยเตี๋ยวเรานะคะ ก็จะไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็อันนี้คือหมูที่เราหมักเอาไว้แล้วเราก็แพ็คเอาไว้นะคะ เราจะใช้ปริมาณเท่าไหนเราก็แพ็คใส่ถุงเอาไว้แล้วก็ใส่ช่องฟรีซนะคะ แล้วเวลาเราจะใช้เราก็เอาออกมาช่องธรรมดานะคะ ปริมาณนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบกรัมนะคะ ส่วนลูกชิ้นนะคะ ก็ตามใจเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สี่ลูกห้าลูก ห้าลูกนี้จะพอดีเลยนะคะ กับเนื้อสัตว์เรานะคะ อิ่มพอดีเลย ไม่อ้วนนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ผักก็ตามใจชอบเลยนะคะ จะเอาผักแบบไหนก็ได้นะคะ ส่วนผักนะคะ เราก็จะมีหอมซอยนิดนึงนะคะ เพื่อให้สีสัน เพราะว่าผักเราจะมีแต่สีแบบออกขาวๆนะคะ แล้วส่วนเส้นนะคะ เส้น เส้นเราก็จะมีเส้นหมี่แห้งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอามาต้มนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องที่ว่าปรุงรสของเราเพิ่มความหอมนะคะ กระเทียมเจียวแล้วก็ กากหมูเจียวนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงคั่วป่นนะคะ เราเตรียมเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือสำคัญเลยนะคะ ก็คือ ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ตาครัวกฐินนะคะ จบแค่ขวดเดียวเลยนะคะ กลมกล่อมเปรี้ยวหวานเค็มกำลังพอดีนะคะ ทุกคน พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าผักเขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสะอาดนะคะ ทุกคน ผักเราก็จะลวกตามใจเลยนะคะ ว่าจะเอาขนาดไหนนะคะ บางคนก็อาจจะ นานหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เส้นลงไปเลยนะคะ เขาให้ต้มเส้นประมาณสี่นาทีนะคะ ก็สี่นาทีนะคะ สี่นาทีเราก็จะตักขึ้นมาแล้วก็ แช่น้ำเย็นนะคะ สี่นาทีก็พอดีสุกเลยนะคะ เราไม่ต้องแช่ยาก เราไม่ได้เสียเวลาเลยนะคะ กับเส้น ชนิดนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำเย็นเลยจ้ะ จะใส่น้ำเย็นไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำลูกชิ้นลงไปนะคะ กับเนื้อสัตว์นะคะ ใส่เนื้อสัตว์ลงไปได้เลยนะคะ น้ำเราไม่ต้องเยอะนะคะทุกคน อ่า น้ำเราไม่ต้องเยอะ แล้วเราก็ได้หมูกับลูกชิ้นแล้วนะคะ คราวนี้พอเราได้เส้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ลงไป เราจะใส่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ถ้าเราทำขายเนี่ยเขาให้ใส่เยอะๆนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันจะได้จะได้เส้นไม่ติดกันแล้วก็ความอร่อยนะคะ <laughs> ยิ่งมันยิ่งอร่อยนะคะ โอ้โห เส้นเขาดีมากเลยนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันนะคะ ทีนี้ คราวนี้เราก็จะมาจัดใส่จานกันนะคะ เราจะเอาผักลงไปก่อนนะคะ ผักลงไปก่อนเลยจ้ะ รองก้นไว้เลยนะคะ เพื่อให้ดูดีมีเยอะๆหน่อยนะคะ โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยเส้นนะคะ โอ้ เส้นนี้ก็เยอะมากเลยนะคะ <laughs> จะกินหมดไหมเนี่ย โอ้โห เสร็จแล้วก็ตามด้วยหมูนะคะ ทุกคน หมูจะหมูกับลูกชิ้นนะคะ อื้อหือ แล้วก็จะโรยด้วยกากเจียวนะคะ พร้อมกับถั่วลิสงคั่วป่นนะคะ พริกป่นนะคะ พริกป่น นี่ตามชอบเลยนะคะ ก็โรยด้วยหอมนะคะ ก็ตามด้วยนะคะ ซอสก๋วยเตี๋ยวนะคะค่ะทุกคนคะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวเรานะคะ เราก็จะกินดูเลยจ้า อืมเป็นเส้นที่แปลกมากเลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นเส้น เป็นเส้นของมารีไลท์นะคะทุกคน เป็นเส้นของมารีไลท์ ซึ่งเป็น ดิฉันไปเจอนะคะ บริษัทของเขาที่รับที่ทำเส้นแบบนี้นะคะ เป็นก็ทำแบบนี้นะคะ มานะคะ มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ทุกคน เป็นเส้น เป็นเส้นหมี่ที่ ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะคะ เหมือนเขาทำส่งออกนอกนะคะ บริษัทนี้เนาะครัวกฐินก็จะได้ติดต่อเส้นนี้มาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนติดตามนะคะ แล้วก็ครัวกฐินก็มีน้ำซอสนะคะ น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวนะคะ ปรุงสำเร็จนะคะ ซึ่งอร่อยมากเลยนะคะ อร่อยกลมกล่อมนะคะ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ แต่ดิฉันก็คือว่าอย่างที่บอกคือว่าแล้วแต่ทุกคนเลยนะคะว่าจะใส่พริกเพิ่มหรือว่ามะนาวเพิ่มหรือว่าน้ำส้มก็แล้วแต่นะคะ ส่วนความหวานความเปรี้ยวนี่ดิฉันว่ามันพอดีแล้วนะคะทุกคน อ่าลูกชิ้นกับหมูนี่เพื่อนๆก็ตามใจเลยนะคะ เลือกเอาเจ้าที่อร่อยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในคลิปช่องครัวกฐินได้นะคะว่า วิธีการหมักหมูนะคะแล้วก็วิธีการ เลือกลูกชิ้นนะคะเป็นแบบไหนนะคะทุกคน ถ้าอย่างนั้นครัวกฐินก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเส้นนี้โอเคเลยนะคะทุกคน ติดตามตอนต่อไปนะคะครัวกฐินจะมีแพ็กเกจที่ดีๆมานำเสนอมาให้เพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวกินต่อนะคะ สวัสดีค่ะ